บักว่า ลาบัว บัว
แห้งหลาย เฒ่าแก่ เจ็ดสิบสองย่างเจ็ดสิบสาม มีพลัง แรงเยอะ
แรงยังเยอะ
แรงจังเยอะ
แล้วก็ไม่ได้แม่เอ้ยบ่ได้พูดแม่บ้า
แข็งแรงแข็งแรง
ปล่อย กูได้ยากหลานที่บ้าน
หลายตัวด้วยเจ๊ นู่น ลมพัดต้นไม้ สวยงาม สวยงาม เออ พ่อทองบาง ออกมาเลี้ยงวัว น้องๆแกสี่ห้าตัวนู่น ออกมาเลี้ยงวัว คุณได้เข้าไปล่ะพ่อ
ไหน
คุณน่ะ
หังหังหังบักเสือ
ไกลๆ เจ้
หังยาน
เออ บรรยากาศดีเนาะ ร่มเย็นดี
โอ้ยมันดีเลยแม่มันหนาวได้บ้าน
ฮะ
บรรยากาศมันหนาวแล้ว
หนาวนั่นล่ะ จะว่าอันผู้เฒ่าผู้แก่ก็จังว่านั่น
พวกไปอ่ะ ท่องเที่ยวพวก ไปภูกระดึงนั่นเลย บ่ไปงดให้ไปเด้อ
เออ
สร้างป่าอาละวาด
เออ น้ำปลา
สร้างสร้าง
โอ้สร้างปลา
เอออาละวาด
หูฉันก็ได้เนาะ <laughs> ที่ไหนที่ไหน
อาละวาดระบาดเนี่ย
ที่
ภูกระดึง
โอ้ภูกระดึง เอาภูกระดึงที่จังหวัดเลยบ่
เลยเลย
ฮะ
เลย
โอ
จังหวัด้เลย ภูกระดึง
สร้างป่าอาละวาดสิ
ต้องต้องต้องอพยพพวกท่องเที่ยวลงมาหมด
แสดงว่าพ่อนี่ก็ติดตามข่าวดีตัวเนาะ
ไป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 นอนเบิ่งกันหนังกัน
เออ
ไปเบิ่งทีวีอยู่เฮียนอยู่วัน
เออเออเออ
บัก
โอ้ย คันแท คันแทคันนา โอ้ย สูงขนาดเลย โอ้มี ทรงสวยอ่ะ สวยทุกตัวเลย ง่วงง่วง ง่วงพ่อบาง เพิ่นว่าง่วหลานน่ะโอ้ยง่วหลานก็ซ้ำง่วเพิ่นนั่นแหละเนาะเพิ่นเป็นผู้เลี้ยง <laughs>
ที่แรกมันเราไปไว้พุ่นได้แม่นี่
ฮะ
ให้พุ่นมันเอาไปไว้อัน
เอาขึ้นมา
มันมันอัน
ได้ดึงมือบ่โอ้ยบ่ต้องดึงแล้วพุ่นน่ะเบ้ยแข็งแรง
มันไปอัน
บาดขึ้นกันแท้สูงสูงบ่ปานบ้านเล่นเลยเนาะ
มันไปอันนั้นมันไปอัน
กึกกึกขึ้นมาได้เลย
จ้าง จ้างญาติหัวมันเลี้ยงอยู่อัน
เออ
บาดตะเนิน
เออเออ
ใจเย็นอยู่
ชัยภูมิ
มัน
อัน อันนี้ไร่อ้อยใครเนี่ยของแม่ดอยอีกที่เนี่ย
เออของแม่ดอย
โอ้ยเศรษฐี
มันเป็นเศรษฐีได้แม่
อัน
หน้านี่เนาะ
เศรษฐีนี่ก็มาจากบ้านแม่ดอยนะขุดมันนั่นนะ
เนี่ย
เออ
นี่หัววะ
เมีย โอ้ มีแต่เงินกับเงินล่ะแม่ดอยอ่ะ
โอ้
โอ้ยไร่อ้อยนี่อยู่ทั่วเลยสิเนี่ยของแม่ดอยนี่แม่
เออ ดูทัว
เนี่ย ของแม่ดอยอีกแล้วเนี่ย
ดูทัว
วิดีโอนี่ก็ ประมาณห้านาที ขอบคุณเออ ทุกท่าน ที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้กับ ยายจี กราบขอบพระคุณ เป็นอย่างสูง ขอบพระคุณหลายๆจ้า แม่นยังล่ะพ่อ นี่ก็แม่นเนี่ยของแม่ดอยอีกตัดบ่แล้ว
แม่ดอยเงาเพิ่นมันมันมันหน้า
โอ้อันนี้มันไห้นาตัวเนี่ย
มันเป็นไฮหน้าเลยแม่บาดเนี่ย
ปลูกมันนะ
มันมันเป็นล็อกล็อกนี่มันล็อกของคู่จตุ
เออ กันน้องชายเราอ่ะน่ะ
เออ
เขาปั่นกันเนาะ
บาดนี้
น้องชายเพิ่นเป็นครูบ่เฮ็ดติ
บาดนี้บาดคู่จตุ